สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการเล่น เพลงนี้กับ CAPO นะครับ ก็คือว่า ผมจะคาด CAPO ที่ช่อง 2 ไว้นะครับ จะเป็นโน้ต A นะครับ แล้วก็ สายเปล่าเนี่ยผมจะไม่คาดนะครับ ก็คือให้มันเป็นอย่างนี้ นะครับ ปกติเราต้องเอานิ้วกดอย่างนี้ครับ แต่ทีเนี้ยมันต้องไหลก็คือ มีเสียงนี้แบบย้ำ อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยใช้ไอ้ตัวนี้คาดเฉพาะเส้น 3 กับเส้น 2 ไว้ เราจะไม่เล่นเส้น 2 นะครับ เล่นแค่เส้น 3 กับเส้น 1 ก็จะเป็นแบบ ขอบคุณครับ จะเริ่มฝึกจากช้าๆนะครับ เริ่มจาก 0 แล้วก็ 0 0 ตรงนี้ก็จะเป็น 3 นะครับ 3 5 3 3 ตบมา 5 แล้วก็ 0 0 0 3 5 เราจะเล่นอย่างนี้ทั้งหมด 3 รอบนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมากดตรงนี้ครับ หลังจาก 0 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 3 เป็นเสียงสั้น แล้วก็เสียงยาว 3 นะครับ แล้วก็ 3 ตบมา 5 อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะวนใหม่ครับ โอเค ทีนี้ห้องต่อไปนะครับ เป็น 0 0 แล้วก็ 5 นะครับ ตบมา 3 ไอ้ 5 3 ตบไป 5 เนี่ย แล้วก็0ทีนี้จะลงไปข้างล่างนะครับ8 0 10ตกไป12 0 10 0แล้วก็12ตกไป15 0 12 0 10 0แค่นี้นะครับช้าๆนะครับเอาใหม่ โอเคทีนี้ก็จะเป็นส่วนนะครับ จะเป็น8 8 3ครั้งครับแล้วก็5 3 5นี่นะครับ แล้วก็0ตกมา3 5 8 2ครั้ง แล้วก็5 3 5แล้วก็12นะครับ ช้าๆนะครับ ขอบคุณมากครับ